ครับผมมา เข้าละ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่อำเภอ
สทิงพระ
สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาคันนี้คุณพี่ก็รอมา5 เดือนเนาะ
5 เดือน
5 เดือน ผมขอเครดิตหน่อย ไม่กลัวช่างโกงมัดจำเนี่ย
อ๋อไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับอ่ะมาดูกันตัวพ่วงนะครับตัวนี้พ่วงข้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
4 in 1 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 23,500 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับถามว่า มันแพงตรงไหนมีแค่นี้เหรอ 32,000 ไอ้ 3,500 นะครับ อันนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างจะประกอบให้เป็นพ่วงข้าง VIP ก่อนตัวนี้ เก้าอี้ นะครับ สั่งพ่วงข้างแถมเก้าอี้ มีเก้าอี้ให้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวประกอบตัว VIP ให้ก่อน ใส่เบาะเข้าไปนะครับ หนึ่งละอ่ะใส่เบาะพิงข้าง อ่ะใส่เลยครับใส่เลย
ใส่ไม่ได้
มันอยู่ตรงไหนมาปึ๊บอ่ะใส่เบาะพิงข้าง นะครับประมาณนี้ ปึ๊บเรียบร้อยเบาะพิงหลัง เบาะพิงหลังอ้าวมาใส่นะครับ ใส่เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะมีน็อตล็อกให้อยู่นะครับประมาณนี้เลยเอามาดูด้านหน้านะครับประตู ตัวนี้เปิดขึ้น ขออนุญาตเหยียบนิดนึงนะครับขึ้นลงง่ายสะดวกสบายดูนะปึ๊บขึ้นมาปุ๊บนั่งปั๊บ ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวพ่วงข้าง VIP แล้วจากบรรทุก แล้วก็ VIP เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานอีกหนึ่งฟังก์ชัน ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับการฟังก์ชันการใช้งานของเขาอ่ะตัวนี้จะมีเยอะนะครับอ่ะมาดูขายของนะครับขายของหนึ่งถาดนะขายของหนึ่งถาดมาดู เอาถาดหลังมา ขายของหนึ่งถาดนะครับถาดด้านหลัง เลี้ยวมา ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรา อยากจะไปเที่ยว นะครับเบาะพิงหลังไม่ต้องใส่ก็ได้โซนตัวนี้สามารถวางเครื่องดื่มวางถังน้ำอะไรก็ได้นะครับผู้โดยสารก็นั่งตรงนี้ชิวๆเลยตรงนี้ นะครับหลายคนถามว่าตัวพ่วงข้างตัวนี้ ตัวเชลฟ์ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยรับน้ำหนักได้มากแค่ไหนนะครับมาดูกันช่างหนัก65นะครับ ขึ้นไง ช่างหนัก65นะครับเชลฟ์ตัวนี้สามารถปรับขึ้นสูงต่ำได้นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้ ปึ๊บเอาลงนะครับถอด ปึ๊บ อีกหนึ่งไฮไลท์ตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งถามผมนะว่าตรงนี้มีฝาตะกร้าไหม ผมถืออยู่นี่ เห็นไหมฮะ ถอดได้ ถอดได้ใส่เข้าไป ต้องใส่ให้ตรงนะครับ <coughs> ปึ๊บปึ๊บยกขึ้นนิดนึง เหมือนมือสั่นนะร้อน ประมาณนี้นะครับ มีหูกุญแจล็อกให้ด้วย เอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับ ต้องมีผีเสื้อ3ตัว ต้องมีผีเสื้อ3ตัว แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เป็นพ่วงข้างป้ายแดง ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทยมีบวกเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการขายของเต็มรูปแบบให้ดูนะครับหนูยกเบาะด้านข้างออกให้พ่อหน่อย
เบาะเนี่ย นายกได้ไหมน่ะ
ได้ไหมลูก อันนี้คือถาดที่1ถาดที่2เชลฟ์ที่2ด้านข้างใส่เชลฟ์ข้างก่อนก็ได้ ปึ๊บใส่เข้าไป ลองนั่งดู ลองขึ้นนั่งดูว่ารับน้ำหนักได้แค่ไหนอันนี้34ใช่ไหมอีกคนหนึ่งขึ้นนั่งดู สองคนสองคน
40 กว่าแล้วเนี่ยเอ้ย 30 กว่า
สองคนขึ้นนั่งดูขึ้นนั่งดู เชลฟ์ด้านข้างนะครับดูสามารถรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับแต่ช่างไม่แนะนำให้นั่งนะครับก็คือสามารถวางของได้นะครับ ลง เดี๋ยวน่ารักลูกสาวพ่อ มาดูตัวนี้ ถาดใหญ่เลยตัวนี้ เห็นไหมฮะ จัมโบ้เลย รับให้พ่อหน่อย ปึ๊บ เอาว่าง เรียบร้อยง่ายมากนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต หลายเจ้าเดี๋ยวจะมาลามาใส่ผมอีกว่ารับน้ำหนักได้มากแค่ไหน ขออนุญาตนะครับคุณพี่ นี่เห็นไหมฮะ กว้างขวาง นอนได้นะตรงนี้หาอะไรมาปูตรงนี้นอนได้ตัวนี้เป็นพ่วงข้าง 4 in 1 นะครับ 4 in 1 ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจอดขายของอ่ะ ฝนตกนะ ฝนตก ซ้ายขวาหน้าหลังเปียกแน่นอน กันสาดเราอยู่ใต้หลังคา นะครับดึงออกมา มาด้านข้าง มีรถมาวะเนี่ยไม่มีนะ รถเครื่อง ด้านหน้าด้านหน้าตามมา โอ้โห ใหญ่ ใหญ่ด้านข้างอ่ะตามมา อ่ะ
ใหญ่มาก
อันนี้ช่างยังไม่ขันน็อตนะจะให้ดูเห็นไหม อันนี้คือพ่วงขายของ
ใหญ่กว่ารถกระบะไปเลย
ใหญ่กว่ารถกระบะด้วยเห็นไหมนะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวช่างจะให้ดูอีกหนึ่ง step นะครับในกรณีที่ เราขายของกลับบ้านแล้ว กันสาดตัวนี้สามารถปิดลงได้ นะครับ ดูด้านหลังก่อนนะ อ่ะปิดลงไป ปิดลงได้นะครับปิดลงได้ด้านข้างก็ปิดได้เช่นกัน ดูนะครับเนี่ย ดันเข้าไป ดันเข้าไปมาตามมา ปิด ดันเข้าไป เรียบร้อยครับผมตัวนี้คือเราปิดร้านแล้วนะเราปิดร้านแล้ว นะเราปิดร้านแล้วส่วนเชลฟ์ตัวนี้ถอดเก็บด้านบนด้วยนะครับผม เข้ามาส่องข้างใน อันนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือด้านในเราปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับคือไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวเปียก สินค้าของเราอยู่ดีมีสุข <laughs> อ่ะ ออกบางนอกร้อนโอ้ยข้างใน เอาล้มมานะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นข้างนี้ก่อน เวลาใส่ก็ไม่ยากครับดึงออกมานิดนึง ครับ โอเค
ทำ YouTube มาที่พ่อนี่
มาสุดท้ายท้ายสุดมาดูข้างล่างข้างล่างข้างล่างโทษทีข้างล่างเนี่ย
พ่อก่อน
เปิดขึ้นมา
แล้วทีหลังค่อยหาสติกเกอร์
เปิดขึ้นมานี่
ก็ต้องไป
ตรงเนี้ยกว้างขวาง
ไม่ได้
นะกว้างขวางตรงนี้กว้างขวาง
เป็นแบบ
ตรงนี้ก็นอนได้นะข้างล่างนอนได้ข้างบนนอนได้ชั้นนะครับชั้นตัวนี้ ชั้นวางของใต้หลังคา
รู้จัก
และหลังคาสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ
ดูไหม
ก็จะมีน็อตให้ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook นะครับ Facebook TikTok YouTube ครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอน ครับผม
คนดูถ้ากดไลค์เขาก็ได้หนึ่ง
ยังไงก็
ช่วยดู
ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาผมจะมีเบอร์โทรแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างพร้อมเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้น สุดท้ายท้ายสุดขอให้มีความสุขร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมสวัสดีครับ